ันนั้นเป็นบ่ดำนาสาขอเป็นบ่บ่เก็บตะกบูเก็บตะกบูนั่นน่ะดำนาบ่เป็นพี่น้องเอ้ยแ สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีตอนเศร้าอันาานี้กะมาดำนามื่อแรกพี่น้องเลยลงนามื่อแรกมือทรมอมอร,มอทรมอินอาาอไได์ากันหุบหอบแล้วเหมือนนี่ออกมาจากช่รงนั้นละกันผากันมานดุยดำนาลูกกาโต้ <c oughs> เปดเเราเป็าเลยคนน้อยทีหลัง <c oughs> อนนันสบายดีเลยอนนันสบายดีแล้วไปดูไปยี่แหละเอ๋ไปยีพี่น้องอะไรเป็นมันแห้งแนะไม่ใช่ไหมใช่สุกน้ำเลรออันนั้นเป็นบ่อดำนาสาพอเป็นบ่อบ้าเก็บตะกบู่เก็บตะกบู่ันนั้นนนะดำนาปลเป็นพี <c <c ่น้องยไยฝนตกน้ำท่วมนี่หากระลงน้ำหากระลงวังอาทิตย์หลังนี่หาน้ำท่วมจนไปเห็นขั้นไปบ่ได้เลยอือ ไอ้เด็กแข่งนครับไปต่อเลยอุ้ยมันแหงปอันนั้นลงเมื่อเมื่อเหมื่อเปลือกอันนั้นเมื่ออ่อาเอามือข้างนี้เอได้โอเคมือข้างนียอาได้นาทีมันพอนี่ขนมาเมื่ออันน่นเมือี่มเอ้รน้ำคลองกะกมอย่กะตกอีกมือในึ่แกน่าจะทั่วไม่ขยันมือในคำฝนตกนะ เก็บหอยแล้วมากอยนี่เนาะเก็บตำเทางเลยเป็นไงเลยสบายดีสบายดีที่นี่เก็บหอยนี่ก๋อยทีเดียเนี่ยเก็บหอยก้อยแล้ะไงยังได้แม่มันมีเมนูค่ะมันนี้แกงน้ำไมมป่ะจ๊ะวะแกงน้ำไหมบะหอยป้าแจ่มุเก็บเติมอีกเก็บเติมแล้ะไงแกงอีกอันน่ะ แกง็ไม่แล้วก็สีก้อยหอยน้ำนะวันจะดำจักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่พูวันจะต้องได้ยังไ,ไดงส่วนส่วนทางฝากเขานะฝากหัวนะเป็นหน้าเขาดำไปหลายเติมแล้วจนชิ้นแล้วละเลยปีนี้มืปีนี้นะวานกาซาก็เลยว่าได้ดำหน้าดำหลังชุดดำได้แต่สองคนเฮ้มาเล่นมว่พักับพักเลยกินเจ้า ดำแล้ะดำกับดำกับแอนนนลสองคนแล้วการสามคนทางอนนลแอนนลดำได้เป็นบัดำนาหรอเปนเอ้ยบเป็นนะบัเป็นบัเป็นเออนางไปมาดำนาหนูนางสิผักคนแอนนลให้กินเป็นบ่อนนลให้กินเป็นบัวเอาแล้วให้แยกเป็นซะเก็บกระปูเด้อเอาคองเด้อจะไดนเก็บกระปูเด้อม่ให้กินท่าพอเด้อ คนเขาขลายเขาจางำนาคนเขาคือลายแทบฝนว่ะบตคนเขาขึ้นน้อยไหต้นเต้นต้นเต้นละได้หนีเมัน้อยนั่นเป๊ขับบ่๊รขับบอลูกขับบ่๊ขับบ่ไดเปเปไหมขับบ่ขับบ่ลูกขับบอนติน นอนด้นอนด้วเออดเลี้ยงอ้าวสบายลีนะมีความสุขลนนี่อันนั้กัพิตาได้อะไเออไรบ้างพิตาได้อันนนกินยัไกินยังยบบเซ่แม่มดูยากไ้โอเคกิน แหวนมันเหียดสเปเด้อแแสบได้กานมีพุธดำไหมเนาะพุธดำม้วนก,กวา,า,า,นากช้ส่วนวอ่อกับขาดน้าคนปลากุุงก็ไข่แม่นะเสีได้พากกันดำมีนังคนบหลายขับขี่ปลอดภัยทุกขั้งต้องใส่หมวกก,นนกันน็อกไน้นะ ต้องใส่หมวกกันน็อกภูเคนปลอดภัยขี้เวียนนี่ <c oughs> กระบี่ปลอดภัยเสร็จหมวกกันน็อกทุกครั้งถึงแม้จะไทยหน้ากระตามพี่นอ้องาแต่ใส่ แทนเนี่เลยน้ำม,มันแห้งไว้บนสุดเดี๋ยว <c oughs> ได้เติมนอ้ดเราจะได้ไล่ให้เยอะกาลกวันนี่กาได้ล,ลอยป,ายปลยปาย, 200, ลลยประมาณลอยปลายสองร้อยเดี๋ยวเราป็นน้ำประมาณนั้น อายุแดดคึมฝนดันแต่ฝนตกแต่ฝนตกแห้งกันน้ำท่วมไปนะรวมแรกคือ้นทงทำเต๋ออะไรใครจะทำดีดามงเนาะหอยนะต่ถ้ามันสลายแล้วมันจตายไเดีวดี่น่่ปลาหมดิดีี่มตายเมนต์บอมเม่น

you okay. That's กินจากดำนาแล้วก็พากันเลาะเก็บหอยได้อยู่บ่หอยเชอรี่หลายอยู่นี่ยเก็บออกได้เก็บออกลายไปได้แห้งทีไม่กินข้าหอยหอยเชอรี่มันแพงโดนฝนตกแห้งลายก็นีเนาะ nói nói cá luôn nói cái gì bắp lại đẹp cái thiềng chi mình bài này lên để hái hạt kim na cà đầm được ba hay nó hai hay nó มือแรงกัดำอนกับเมื่อเ้ากน่าจะได้ลูกก้ามื่ออานนท์อานนเมื่อบ่อานนเมื่อ่่อ่ลูกเมื่เบ่ออานนแลูกเมื่อเนกงไม่ป่ะม่เป็นเพียงอยู่กับักแมนไมอรขาคัน แซ่บานจ่้นธางือรตะเล่นเนาะอางน้อนอนโอ้ยแซ่บนลาอีกตอนแรกนะดำหนาอีกตอนแรกมึงกันโลกาเนาะวมคันนล้ก็หายาวอันน้เนาะอบกกบวแล้วห้ยาวเี๋ยวครึ่งนึ่งเี๋ยวครึ่งนึงลง้ให้โน่นั่น

ย้ายกันน่ชืนี่นี่น่ตมอานี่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 นีนี่ื่นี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 น่นี่นี่นีมี่นนี่่นน่นี่นี่นีนี่นีี่นีนี่นนนินี่นี่นเ่น่นี่นี่นีี่นีนีนนนน ข่าพีนออา่น้นองเ้ยข่าเลยคนรอหิวข่าแล้วแ่บป่ะบกค่ไปลูกบก่มในน้ำไม้เพิน่นต้มน้ำไม้กินนี่แล้แบ่งไปยให้กินง่ายโยง่ายนนนองโยงง่นนา,ายย่างจีกกะปูงอเด้ กแกงหมาหม่ใส่พักขยันไม่ใส่ขยันไ่ได้ใส่ยันนพี่น้องเด้ะพักขยัมันนะไทยน่าแล้วมันมดเลยทำมาทันได้ป่งใส่ใส่พักขยันไปก่อนแสบกันกันพี่น้อง ลอยแกงมันลอยมอหนะม้อมันเลยว้า่ายมาไมาายนี่ก็พากันนอนเลยพักฟ่อนตบปวนอนกาเกงเลย อ่เลยเนยาเข่าแห้งกีเลอร์จรี้ยงเลยกินทานกๆๆยาลยนะกระอยู่ะว๋ยกไปอย่าลายย่แค่นี้สุดแล้วครับนึ่งเรียบร้อยเนะยาะเรียบร้อย จีกับปูเอ้าอันนี้ทอดปลาทูพร้อมมาจากเทื่ยไหนมากินสแกนกันไมมปลาทูหรือปลาปลาสบะหรือปลาทูเนาะง่ายๆเนาะสบะเนื้หนึ่งอีกปลาสบะเลื้อน้อยต้อาเลยกต้องเลยปลาแดดจ้ำอือปลาแดดขาเราแต่ปลาแดยดแม่เนี่ย ngoài ơi mình เลย lại ได้ตัดหลายเทื่อนะเนาะมันสิหมดเออ ข้าวเด้อเลานินขรอกินขี้ขาดอยากป่เดจ๋ยไปนอกันเลยไว้ให้ให้ให้ลูกไปเลยไปว่ินีขาะไปี่าปะ้อนอกินยังไงน่นเงี้คอเินปะมาปอนเมามาปอนเพราะม้าวมากินข้าว nha phụng nào, đứng lên, đứng thình thàu lên, rồi thình thàu thình thàu tất cả, đứng, thình thàu, thình thàu, ต้นเลอู้หูโคตรแรงน้องพอต้องพอต้อมันไม่ยานักเลยแล้วมน้งรักรักทำนี่ได้อ้รักรักรัอรักัยังไักกันยั้กจะออกเขาบยังไงไปออาทิตย์แล้ันที่คันห้องแล้วก็ชิคามห้องคันห้องนอนโอ๊ยเบะลมใส่อย่ เงินผมไม่เกี่ยงอะไรเหมือนกันีมล่าเหมือนกันเออไหนน้องเขาได้ลูกจะมาล่าเขาได้ลูกใช่ไหมไม่ใช่

ไปเห็นมงค่ข้าวไรเรา้าเราเอ่ะไปเหนมคือยเห็นคุ้นๆยุไปเห็นระตุเยตกจูไปยาวๆะม่ได้ตากากามีไม่ผมไไม่ไยาวมันคือกินอด้มันแบบแปลๆแล้แมเอออื อ้าวเขาปูหนอนคลิปแล้ววะของปูดแสบปลูกแสบเพิ่งกว่าเฮ้แกงหัวบม่กินแล้วกินเน้วแล้วพอกินได้กับปูได้อะวะ ไป้พอไหมได้บ่งนาม่ได oh ้ได right? ้มักของมักเลยเรื่องไรก็กินกระปุกเงไงนํำกระปุกกับข้าวกปแล้วสบายนนได้กินข้าวกับกระปุกนนนี่ดาน้ำฟังหมดได้กังใช้นานบ้ากัดคอหลายคนได้กินแล้วกระปุเนาะ ผมอยากจนลงไปจับเองก็ให้หน้ากูได้เด้อบ่แซบบ่มาแทบไปเพาะได้ไหมให้าแนจหาเาเอสมุนเนาะอยละลายมาพี่น้องมเินมใหม่เพินมาน่อเด้อกินอิมน่แหละฮะกลือนห่ยาข่าแห้งแบบ่คุณยาย ก็ไม่แซ่บปะแซ่บใครในจินก็อึนเนาะใครโดนบูแดดอากาศดีแดดยิบังคนหล่ ฮัลโหลมีชาวเวียดนามแล้วแหละมาล้างพักพอรอนไดเอันนี้นลตกเนาะม่อกนีห้อหือเย็นมะอากาศก็บรเนนอนในายามฝเนาะนลตกข้มือเลยตอนไจะลงกำนาครับอนอนจะอยู่เทียงนงลเด้อนอนในู่เด้อในกระพิลงนำนาเลยเคพี่น้อยสรับีกา ขอลาไปก่อนชิมนะ้าพ่อกันใหม่เจ้คพนะี่น้องเ้อขอบคุณหุกไลฟ์พออี่น้องที่ตามรับชมน้ำพ่อกันใหม่สะไม่ได้ลงไม่ดีดีพี่น้องสวัสดีแล้วไปดี